ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาติดตามรับชมวิดีโอของแตนในการเดินทางจากฟลอริดาถึงเมืองไทยกันเลยนะคะ เที่ยวบินของแตนก็จะฉุกละหุกมีอะไรที่น่าตื่นระทึกเหมือนกันนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ทุกคนเดินทางมาจาก Terminal นะคะแตนจะอยู่ Terminal ห้านะคะ แล้วก็แตนต้อง transfer นะคะ แล้วก็ transfer มาที่ Terminal สี่นะคะ Terminal สี่ แล้วก็มาขึ้นเป็นเกาหลีแอร์เอเชียนานะคะ ไปเกาหลีนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปนั่งรอสักครู่นะคะ ตรงนี้ เป็นอะไรที่กว้างขวางใหญ่มากทุกคน
นั่งก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกตลอดนะคะทุกคน ห้ามถอดออกนะ เราเหมือนโจรกันมากสองคนแม่ลูก โจรดีๆ ดูเถอะ เขาห้ามถอดออกนะจ๊ะ ใส่ตลอดค่ะ นอนก็ต้องใส่ อาหารมื้อแรกของเรานะจ๊ะ บิบิมบับผสมข้าวค่ะทุกอย่างรวมด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแต่ลงเครื่องตอนห้าทุ่มกว่าๆนะคะ จากเกาหลีนะคะนั่งเครื่องมาที่เมืองไทยสุวรรณภูมิ ห้าชั่วโมงนะคะ ทุกคน ห้าชั่วโมง ซึ่งก็มีข้าวมีอะไรให้กินด้วย แต่ว่าแตนอะนั่งเครื่องมาถึงสุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิออกมาเช็คเอกสารต่างๆนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีทุกคนไม่นานนะคะ เพราะว่า flight ของแตนแล้วก็มี flight ของคนอื่นอีก สองสาม flight คือรู้สึกว่าจะไม่จะไม่ยุ่งเหยิงมากนะคะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาที แล้วก็ไปตรวจนะคะ ตรวจคุณหมอจะถามว่าฉีดยามาไหม ฉีดยาอ่าอะไรมา ฉีดมากี่เข็ม ฉีดมาครบ สิบสี่ วันหรือยัง แต่ของแตนน่ะฉีดเข็มแรกอ่ะมันครบ สิบสี่ วันไปแล้ว แต่เข็มที่สองแตนแตนเพิ่งฉีดเมื่อ สอง วันที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่นับ เท่ากับว่าแตนต้องกักตัว สิบ วันนะคะ ทุกคน ตอนนี้แตนอยู่โรงแรมนะคะ แตนต้องกักตัวทั้งหมด สิบ วัน เพื่อผลที่ออกมาแล้วก็เพื่อความชัวร์ว่าเรา safe นะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากที่ ตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วแตนก็ไปรับกระเป๋ารับกระเป๋าเสร็จแล้วก็ออกไปขึ้นรถบัสเลยนะคะคือเวลามันแบบเร็วมากนะคะมีขั้นตอนให้เรามีถนนให้เราเดินแบบว่าไม่มีการหลงแน่เพราะว่าเขาทำทางให้เราเลยและทุกสิ่งทุกอย่างใน airport คือปิดหมดเลยไม่มีขายเลยนะคะหรือว่าแตนไปตอนกลางคืนก็ไม่รู้เราลงเครื่องกลางคืนมันก็เลยไม่เห็นอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้น พอแตนไปปั๊บมันจะเป็น step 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 แล้วมันไม่ยุ่งยากมันง่ายมากเลยทุกคนคือไม่รู้อาจเป็นว่าของแตน flight แตนง่ายก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราไปด้วยนะคะทุกคนดูแลดีมากทุกคนให้ความร่วมมือและแบบเหมือนแบบเราแบบเป็นทีมเดียวกันอะคือทุกอย่าง perfect รีบเร่งง่ายเร็วนะคะไม่เสียเวลานะคะทุกคน ก็เป็นตามขั้นตอนคือรถบัสเสร็จแล้วก็จากรถบัสขับรถมานะคะแตนก็มาอยู่โรงแรมแถวบางนานะคะทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะก็ก่อนลงจากรถบัสนะคะเขาก็จะมีคนมาเอากระเป๋าเราไปแล้วไปฉีดสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็คนคุมร่างทุกคนเลยนะคะแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเช็คอินทีละคนทีละคนหนึ่งห้องต่อหนึ่งคนนะคะแตนแยกห้องกับแม่แตนด้วยนะคะทุกคนตอนนี้แตนอยู่คนเดียวแม่อยู่คนเดียวนะคะต่างคนต่างอยู่สิบวันค่ะ แล้วเขาก็ให้ ที่ตรวจอุณหภูมิให้เราด้วยนะเราจะต้องตรวจและเข้ากลุ่มของเขาทุกวันส่งผลว่าเราผลอุณหภูมิเป็นปกติไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีอะไรทางนั้นนะคะเพราะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องตามลำดับไปว่าเราต้องทำแบบไหนยังไงบ้างนะคะทุกคน นี่แหละค่ะขั้นตอนของแตนนะคะในการที่มาเมืองไทยนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะคะแตนก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่แตนได้เผยแพร่ไปในนี้นะคะถ้าใครจะมาก็เตรียมเอ่อเอกสารของตัวเองให้พร้อมนะคะแล้วก็ ไทยจะหาโรงแรมเองก็ได้นะคะหรือว่าจะมาโรงแรมรัฐบาลแบบแตนก็ได้แต่เราก็จะไม่รู้เท่านั้นเองว่าเราจะไปลงที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะคะที่ว่าเรามาแล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบตื่นเต้นดีนะคะมาเมืองไทยแต่ว่าไม่ได้เห็นญาติพี่น้องก็ต้องมากักตัวก่อนเนาะช่วงนี้มันโควิดเนาะเดี๋ยวแตนเล่าให้ฟังนะคะประสบการณ์นะคะจากการบินของแตนนะคะว่าจะโหดทรหดขนาดไหนทั้งคลิปการเดินทางของแตนตั้งแต่ฟลอริดา มาถึงนิวยอร์กจากนิวยอร์กมาเกาหลีจากเกาหลีมาไทยนะคะว่าทรหดอดทนขนาดไหนนะคะฝ่าจะผ่านมานะคะแล้วก็ขั้นตอนการตรวจเอกสารง่ายยากยังไงนะคะแล้วก็ทุกคนแต่ละคนเราจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะเอกสารของเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนอย่างตัว ฉีดโควิดมันก็ไม่ได้ฉีดตัวเดียวกันนะคะเขาก็จะมีถามขั้นตอนการฉีดมากี่ กี่เข็มเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองต้องฉีดกี่กี่ครั้งกี่วันนะก็ฉีดยานะคะขั้นตอนนะคะก็ฉีดหนึ่งเข็มสองเข็มนะคะต้องนับให้รวมให้ได้สิบสี่วันนะคะถ้าไม่ถึงอย่างของแตนเนี่ยแตนฉีดเข็มแรกมาแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็แตนมาฉีดอีกทีเมื่อสองวันที่แล้วเพราะฉะนั้นสองวันเนี่ย ที่เขานับเนี่ยคือมันยังไม่ถึงสิบสี่วันนะคะเพราะฉะนั้นแตนก็ต้องกักตัวเป็นสิบวันนะคะทุกคนแล้วก็เขาจะนับว่าถ้าเราฉีดครบมาแล้วสิบสี่วันเราก็จะกักตัวแค่เจ็ดวันนะคะทุกคนถ้าถ้าเป็นเข็มเดียวหรือว่าทั้งสองเข็มเลยนะคะต้องสองเข็มรวมกันแล้วได้สิบสี่วันนะคะแล้วถ้าของใคร นะคะ ไม่ถึงก็คือต้องกักตัว สิบ วัน ถ้าใครไม่ได้ฉีดเลยก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน หรือว่าตามที่เขาระบุไว้เลยนะคะ แล้วก็ตัวยาวัคซีนก็ต้องตามในที่เขาระบุเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้กักตัวในในระบบของเขาตามของเขานะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆอ่านรายละเอียดดีๆนะคะ ทุกคนถามว่ายากไหมก็ไม่ยาก ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายสำหรับเราที่เดินทางคนเดียวเนี่ย มันจะคล่องตัวฝ่าอะไรฝ่าแต่แตนมีแม่มาด้วย เพราะฉะนั้นเราเดินทางสองคนนะคะ ก็ ไปไหนก็จะพ่วงกระเป๋าไปด้วยนะคะ อย่างของแตนเนี่ยก็มีอุบัติเหตุแล้วก็นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ มีคลิปของแตนนะคะ ลากกระเป๋าต่อเครื่องอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าดีที่ว่า flight เนี่ยมันมีเวลาเผื่อให้เราด้วย มันก็เลยแบบทำให้เรามีเวลาไม่ต้องวิ่งไม่ต้องลนมากนะคะ เพราะว่ามันจะต้องถ้า flight ไหนของเรา connecting อ่ะมันมันรีบนะคะ เราจะทำให้เราอ่ะคือแบบต้องรีบเร่งอ่ะต้องทำเวลาทุกคนนึกออกไหมแล้วเราต้องแบบรีบวิ่งให้ทันเพื่อจะไปให้ทันอ่า connecting flight ให้ได้นะคะ แต่เนี่ยของแตนมีเวลามันก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะในการที่จะไปนะคะ แล้วก็ แตนก็มีอุบัติเหตุต่างๆนู่นนี่แตนขึ้นเครื่องจากออร์แลนโดนะคะ แล้วก็มาลงที่นิวยอร์กเป็นของ เจ เอฟ เค นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะไม่ connecting ของ international นะคะ แตนก็จะต้องจ่ายตรงนี้เองนะคะ แล้วก็แตนจะต้องจ่ายค่ากระเป๋าใบละ สามสิบ เหรียญนะคะแต่ซึ่งแตนเอามา สี่ ใบนะคะทุกคน ใช่ ใบละ สามสิบ เหรียญ แล้วหลังจากนั้นแตนต้องไปรับกระเป๋าที่ สนามบินที่นิวยอร์กนะคะ แล้วก็ transfer เพื่อจะไปที่ international นะคะ แล้วก็แตนอยู่ที่ Terminal ห้า แล้วแตนต้องเข็นรถเข็นไปแล้วก็ไป transfer นั่งรถไฟแล้วไปต่อไปลงที่ Terminal สี่ ที่ สี่ นะคะ เพื่อที่จะเอากระเป๋าแล้วไปเช็คอินที่ Asiana Airlines นะคะ ซึ่งแตนก็เดินถามเขาไปทั่วเลย เพราะว่าแตนอะคือแบบเหมือนคิดแหละ รู้ว่าต้องไปไหน แต่คือมันไปไม่ถูกไง คือแบบเหมือนแบบเราต้องไปต่อตรงไหน เราต้องไปตรงไหนอะไรประมาณนี้ทุกคน มันก็เลยแบบทำให้เกิดเหตุฉุกละหุกด้วยนะคะ แล้วก็มีคนไปยืนตรงหน้าลิฟต์อะเราก็คิดว่าเป็นพนักงาน เราก็เลยไปถามเขา เพราะว่าณจุดๆนั้นอะคือมันไม่มีใครให้เราสามารถถามได้เลย ทุกคนก็ยุ่งกันหมดเลยนะคะ ยุ่งจนแบบเหมือนแบบก็ไม่มีใครคุยกับเราเลยอะเราก็เลยแบบเออไปถามเขาว่า you ฉันต้องต่อเครื่อง ฉันต้องไปเอ่อ Asiana Airlines เอ่อต้องไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ไปไหนนะ อะไรไปไหน ไปยังไงอะไรประมาณเนี้ย คุณจะไปไหนนะ แตนก็เลยเอาโทรศัพท์ให้คุยกับสามีนะคะ แล้วสามีก็บอกเขาว่าเขาต้องการจะไป Terminal สี่ ไป Terminal สี่ เพื่อจะ transfer กระเป๋านะคะ ไปสายการบินเอเชียนาเขาก็บอกโอเค เขาก็เลยรับปากว่าจะพาไป แต่เขาพาแตนมาจุดเดิมที่แตนเริ่มต้น แตนก็เลยอะไรทำไมพามาจุดเดิม เพราะว่าถ้าไป Terminal สี่ เราก็ต้องไปที่รถไฟและต้อง transfer ไปจุดหนึ่งถูกไหมคะ แล้วแตนอ่ะเขาก็บอกว่าพอเดินไปเขาก็บอกว่าสิบเหรียญนะ เราก็บอกอ้าวถ้าคุณเป็นพนักงานทำไมคุณคิดเงินเราสิบเหรียญวะ ตอนแรกเขาบอกว่าสิบห้าแต่ก็บอกสิบห้าอ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นทิปเป็นอะไรเงี้ยเราคิดว่าพนักงานแต่จริงๆเขาไม่ควรเรียกเรียกร้องอะไรจากเรานะเพราะเขาเป็นพนักงานแล้วเขาสามารถช่วยเราได้และเราถ้ามีน้ำจิตน้ำใจเราก็จะให้เขาใช่ไหมทุกคนแต่ไม่เลยค่ะเขาก็เป็นแบบอ่าเราก็แบบเสีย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 ค่าโง่ไปประมาณนั้นนะคะเพราะว่าแตนก็กำลังคิดว่าตัดสินใจว่าเอายังไงก็ได้ให้คือให้ถึงจุดหมายปลายทางที่แตนจะไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามันเสียยอมเสียตรงเนี้ยแล้วเราไปถูกก็โอเคนะคะแตนก็เลยไม่มายนะคะทุกคนแต่ว่า นะคืออะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะทุกคนแล้วก็พอ เอ่อไปขึ้นแตนก็เดินไปอีกแตนก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจนะคะถามว่าฉันต้องไป Terminal Four ต้องไปยังไงคะนะคะสามารถไปยังไงได้บ้างเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไปอย่างนี้ขึ้นลิฟต์ไปไปชั้นสามแล้วก็เดินตรงไปคุณจะไปเห็น รถไฟนะแล้วก็ไปทางฝามือคุณ นะแล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็จะพาไป Terminal Four นะต้องเป็น Terminal Four นะ Terminal สี่นะคะแล้วก็ลงนะคะแล้วที่นั่นสายการบินทุกสายการบินที่อยู่ที่นั่นแล้วคุณไป transfer ที่นั่นนะเขาเขาบอกนะคะซึ่ง แตนก็เดินไปกับแม่อีกรอบหนึ่งเข็นไปอีกรอบหนึ่งนะคะไปที่เดิมจุดเดิมที่เราเข็นไปรอบแรกที่เจอผู้ชายคนนั้นนะคะแล้วก็ผ่านหน้าเขาไปเลยคือแบบแตนไม่สนใจเลยนะแล้วก็แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนึงซึ่งเขาก็เห็นแตนเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเขาก็เลยแตนก็เลยไปหยุดถามเขา Excuse me นะช่วยช่วยหน่อยได้ไหมฉันต้องการจะไป Terminal Four ฉันต้องมาถูกจุดแล้วใช่ไหมเขาบอกใช่ใช่เนี่ยลงลิฟต์ลงไปเลยนะเพราะอยู่มีกระเป๋าลงลิฟต์ไปหนึ่งชั้นแล้วก็ไปต่อรถไฟ ซ้ายมือของคุณนะแล้วก็ไป Terminal สี่นะแล้วเขาไม่มั่นใจว่าแตนจะไปถูกไหมเขาก็เลยตามมาด้วยเขาก็เลยบอกว่าดีนะที่ฉันเดินตาม you มาไม่งั้น you จะขึ้นรถไฟอันเนี้ยมันจะพา you ออกไปนอกไม่ใช่เข้าไปใน Terminal Four ที่ว่าสถานที่ว่าแตนจะไปต่อนะจะเป็นการนั่งรถไฟโดยการพาแตนไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนคือพาไปออกนอกสถานที่ไปเลยคือแบบมันจะไปที่จอดรถจะพาไปที่โรงแรมอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบเราก็แบบมึนๆงงๆอ่ะเออเหมือนแบบ กำลังเร่งด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็เลยบอกอุ๊ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยที่ตามมาส่งอะไรประมาณเนี้ยคือเขานิสัยดีมากนะคะแตนก็ยังยังขอบคุณเขาอยู่เลยนะคะทุกคนนั่นก็ประสบการณ์หลอนๆของแตนนะคะทุกคนแล้วก็จากหลังจากแตนเช็คอินเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็เช็คกระเป๋าก็เข้าไปเช็คตรวจกระเป๋าทุกสิ่งอย่างกระเป๋าใบเล็กแล้วก็เดินเข้าไปรอนะคะหลังจากนั้นก็รออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าเสียค่าเวลาค่า transfer ทุกอย่างตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแตนเสียเวลาไปสองชั่วโมงนะคะแต่ว่าดีว่ามีเวลาสามชั่วโมงนะคะถ้ามีเวลาสองชั่วโมงแตนว่าแตนตกเครื่องแน่ๆนะคะทุกคนก็ประสบการณ์หลอนๆนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ต่อจากนิวยอร์กมาเมืองไทยสิบสี่ชั่วโมงก็เจอเรื่องหลอนอีกแล้วค่ะทุกคนหลอนคือเด็กไม่หลับค่ะมีเด็กสองคนประมาณอายุประมาณสองขวบกับสามขวบประมาณนี้นะคะนั่งกันคนเกาหลีนะคะกรี๊ดอ้าวคือแบบเด็กกำลังกำลังวัยซนกำลังเล่นนะคะคือนางก็เล่นของนางไปแต่ไอเราเป็นผู้ใหญ่ที่เราอยากจะนอนแล้วเด็กมันนั่งข้างๆเราก็ไม่มีความรู้สึกคือเราล้าเราอยากนอนแต่ว่าคือมาเจอเด็กที่แบบกรี๊ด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 อ่ะแล้วแม่แตนนอนอยู่ข้างหลังเพราะว่าแต่หนึ่งที่นั่งจะได้นั่งแค่หนึ่งสองคนนะคะถือว่าถ้าเป็นเบาะยาวสี่คนก็จะให้นั่งสามแต่ว่าเว้นระยะห่างนะคะถ้าใครมาด้วยกันนั่งด้วยกันได้ถ้าใครไม่ได้มาด้วยกันก็นั่งแยกกันไปในเครื่องบินจะนั่งไม่เยอะสบายมากนะคะสะดวกสบายมาก อ่าตอนนี้แตนนั่งมาจากอ่านิวยอร์กมาเกาหลีสามารถนอนได้นะคะแตนกับแม่นอนคนละไอ้หนึ่ง section เลยนะคะคนละที่กันเลยแตนก็นอนที่หนึ่งแม่ก็นอนที่หนึ่งนะคะแตนก็ได้ที่นอนได้ที่นั่งสามที่นั่งแต่ทำเป็นเตียงนอนไปเลยนะคะขึ้นก็นอนสบายเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูด้วยนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นมาลงอินชอนนะคะแต่ก่อนจะลงคือแตนก็พยายามจะนอนจะนอนแต่แตนน่าจะนอนไปสัก สามสี่ ชั่วโมงแล้วล่ะแต่เราอ่ะคือแบบมันยังไม่พอสำหรับเราแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมีเสียงรบกวนไงทุกคนมันก็กรี๊ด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 เงี้ยแล้วเราก็ตื่นตื่นมาเราก็ไม่อยากทำอะไรแตนก็ลุกขึ้นมานั่งดูหนังดูหนังดูอะไรไปมันก็เหมือนฆ่าเวลาแล้วก็พยายามจะลงไปนอนคือแบบเรารู้ว่าร่างกายเรามันล้าแหละแต่เรามันนอนไม่ได้ไงเพราะว่าเด็กมันยังเล่นอยู่ พอตอนที่เด็กนอนจริงๆแตนกลับนอนไม่หลับทุกคน <laughs> คือเหมือนแบบอะไรวะฉันอยากนอนแต่นอนไม่หลับคืออะไรอะไรเงี้ยแตนก็เลยอืม <sighs> ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่หลอนๆเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ เวลา ดูเวลาก็แปดชั่วโมงนะก็ยังเหลืออีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเพราะว่าแตนบินอ่ะสิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกคนซึ่งแตนก็นั่งนั่งรอนั่งเล่นนั่งอะไรไปนั่งดูหนังไปอะไรไปนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเวลาขึ้นเครื่องบินมันมีแต่ว่าแตนไม่ได้ซื้อนะคะแตนไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเพราะว่าก็นั่งดูโทรศัพท์เพราะว่าคิดว่าตัวเองจะหลับเพราะว่าไม่รู้ซื้อเราไม่ได้เล่นไงทุกคนเราก็คิดว่านอนดีฝ่าเอาแรงไว้เดี๋ยวเราต้องมาเมืองไทยเพราะเราต้องเดินทางไกลเพราะฉะนั้นเราใช้แรงเยอะแตนพยายามจะไม่จะไม่ให้ตัวเองแบบหักโหมนะคะแต่ว่าก็หักโหมจริงๆเดินมาแบบหมีแพนด้าดีๆเนี่ยตาห้อยมากเลยทุกคนนะคะแล้วพอถึงเกาหลีนะคะก็ไปเดินซื้อของนู่นนี่นั่นนะคะนิดหน่อยแล้วก็ต่อต่อเครื่องไม่นานนะรอต่อเครื่องสองชั่วโมงแป๊บเดียวแล้วก็นั่งอีกห้าชั่วโมงค่ะทุกคนห้าชั่วโมงของสายการบินเอเชียนาเหมือนเดิมมาลงเมืองไทยนะคะพอลงเมืองไทยเสร็จแล้วทุกคนดีใจมากแต่แต่นั่งโซนกลางเลยไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะคะทุกคนนะไม่ได้เห็นเลยแล้วก็ไม่ได้อัปเดตชื่อเมืองไทยเท่าไหร่นะคะแต่เห็นตอนช่วงที่ว่าเขากำลังเช็คเอกสารให้ไปถึงเราเข้าแถวปั๊บจะมีพนักงานเข้ามาเช็คเอกสารเราเขียนรายละเอียดให้เราหมดเลยแล้วเราก็ไปต่อแถวเพื่อจะไปคุยกับหมอถามเราว่าเราฉีดยาวัคซีนมาไหมฉีดวันไหนอะไรยังไงแล้วก็ขั้นตอนในการกักตัวกี่วันนะคะเขาจะบอกเรานะคะถ้าเราฉีดมาครบสิบสี่วันก็จะได้กักตัวเจ็ดวันนะคะแต่ของแตนฉีดมาเป็นไวเซอร์นะคะเข็มที่สองแตนเพิ่งได้สองวันเพราะฉะนั้นแตนต้องกักตัวทั้งหมดสิบวันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นออกไปนะคะไปมอก่อนนะคะแตนก็ออกไปไปตมแล้วก็ไปรับกระเป๋านะคะแล้วก็เดินออกข้างนอกขึ้นรถบัสเลยค่ะคือแบบไม่ได้คุยกับใครเลยทุกสิ่งทุกอย่างคือปิดหมดเลยแตนไม่เห็นใครไม่สามารถคุยกับใครได้นะคะขึ้นรถบัสแล้วเขาก็ขับมาที่โรงแรมนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามในวิดีโอที่สองได้เลยนะคะกับการกินอยู่สิบวันของแตนที่โรงแรมนี้นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของแตนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ